ทีนี้มาถึงการปาฐกถานะครับของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือดร.เศรษฐพุฒิ สุทธิวาทนฤพุฒินะครับเมื่อวานมีปาฐกถาพิเศษนะครับในงานครบรอบ 50 ปีของเครือเนชั่นนะครับหนึ่งในคำพูดที่หลายคนพูดถึงกันเพราะเมื่อวานดร.นกได้พูดเอาไว้นะครับก็คือคำพูดที่ว่าท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนั้นมีอะไรบ้างล่ะที่ไม่เปลี่ยนแปลงพูดง่ายคือเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเมื่อวานนี้การปาฐกถานะครับของดร.เศรษฐพุฒิได้มีการพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงท่ามกลางหัวข้อนี้ครับ The Future of Financial System ซึ่งจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในบริบทโลกรวมถึงการเปลี่ยนแปลงของแบงก์ชาติเองในการที่จะรองรับบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับไปดูใจความสำคัญกันบ้างของการปาฐกถาเมื่อวานนี้ของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับท่านบอกแบบนี้ฉายภาพไปหมดว่า10 ปีที่ผ่านมานะครับบริการทางการเงินมีการเติบโตกันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะช่องทาง Digital Banking กันด้วยคนหันมาใช้บริการจำนวนมากแบบก้าวกระโดดนะครับท่านบอกไปดูบริการ e-payment กันก่อนเติบโต15 เท่าเลยนะฮะถ้าเทียบกับ10 ปีที่แล้วโอนเงินผ่านระบบ internet banking เพิ่มขึ้นถึง100 เท่าจาก10 ปีที่แล้วอันนี้ตัวเลขชัดเจนมากนะฮะบอกว่าในระยะข้างหน้ามีความเป็นไปได้สูงที่จะมีผู้ให้บริการใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมโดยเฉพาะนะครับผู้ให้บริการที่อยู่นอกเหนือจากธนาคารพาณิชย์หรือกองทุนซึ่งอาจจะเป็นผู้ให้บริการจากต่างชาติที่ข้าม channel เข้ามาสู่บริการใหม่ๆนะฮะและอาจจะได้เห็นการบริการแบบที่ไม่มีตัวกลางเข้ามาแข่งขันกันมากขึ้นด้วยอันนี้ท่านบอกว่าภูมิทัศน์โลกจะเป็นแบบนี้ดร.เศรษฐพุฒิยังบอกว่าบริการดิจิทัลผ่านเทคโนโลยีการเงินจะทำให้คนนั้นเข้าถึงธุรกรรมได้สะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เรียกว่า anywhere anytime any devices ซึ่งจะเป็นเทรนด์ที่บอกจะเห็นได้อย่างรวดเร็วในระยะข้างหน้านี้อีกเทรนด์หนึ่งซึ่งท่านบอกว่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและระบบการเงินไทยบ้านเราคือสิ่งที่เมื่อสักครู่เรารายงานกันไปก็คือเรื่องของ climate change ท่านว่าแบบนี้ ต่อไปที่จะมีการส่งผลต่อการดำเนินนโยบายทางการค้าเช่นในสหภาพยุโรปก็คือ EU ที่การค้าระหว่างประเทศหรือว่า cross border นะครับ economism เริ่มเอาเรื่องของ climate change นะครับเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วดังนั้นทางข้างหน้าจากนี้ไปนะครับเราจะต้องเจอกับกระแสเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปอันนี้ขาที่1อีกขาหนึ่งก็คือเจอกับกระแสกรีนด้วย ท่านยังได้พูดนะครับบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกนี้เกิดมาจากเรื่องของ pain point ทีนี้มาดู pain point ของระบบการเงินไทยกันบ้างว่ามองประเด็นอะไรกันบ้างนะครับบอก pain point ของระบบการเงินไทยนะฮะผู้ว่าธปท.บอกว่า1เลยคือเรื่องการเข้าถึงสินเชื่อนะครับหรือสภาพคล่องของรายย่อยแล้วก็ SME บ้านเราที่ยังเข้าถึงได้ค่อนข้างจะยากแต่ในอนาคตที่อาจจะเห็นครับก็คือเทคโนโลยีจะเข้ามาให้บริการและแก้ pain point เหล่านี้2ครับคือเรื่องการโอนเงินข้ามประเทศซึ่งต้องบอกว่าค่าโอนค่าธรรมเนียมยังถือได้ว่าค่อนข้างสูงในอนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญกันด้วยนะฮะทีนี้ไปดูเรื่องของ landscape ที่เปลี่ยนไปทางด้านธปท.เนี่ยเขามีมาตรการรองรับอะไรกันบ้างนะครับ1ครับ more open data คือการใช้ข้อมูลให้มีประสิทธิภาพและมีการใช้ข้อมูลเหล่านี้ให้มากขึ้นช่วยให้คนเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้นการใช้สินเชื่อข้ามแพลตฟอร์มด้วยคือการใช้ข้อมูลได้สะดวกขึ้นน่าจะเริ่มได้ภายในตัวระบบแบงก์กันก่อนนะครับเช่นในเรื่องของ statement ที่ใช้ข้ามธนาคารกันได้ขอข้อมูลได้มากพอขอสินเชื่อได้สะดวกมากขึ้น More ที่ 2 ครับ more open competition ทำให้เกิดการแข่งขันที่เปิดกว้าง เปิดให้ธุรกิจและแบงก์ปรับตัวและแข่งขันได้ในอนาคต 3 ครับ more open infrastructure อันนี้โครงสร้างพื้นฐาน ให้ผู้เล่นเก่าและผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาต่อยอดนวัตกรรมจนเกิดการแข่งขันได้นะครับ เช่นเรื่องการเอาข้อมูลของ invoice บรรดาใบแจ้งหนี้นี้มาใช้ในการเข้าถึงสินเชื่อได้ด้วย ไมาจะเป็นในแบงก์ก็ดี non bank ก็ดีนะครับ ที่ส่วนหนึ่งเป็นการแก้ไขปัญหา pain point ของบ้านเรากันด้วย 4 ครับ Digital Currency กันด้วย บอกจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมขยายเทรนด์ต่อไปในอนาคตอีก 5-10 ปีข้างหน้า ให้ประเด็นต่างๆนั้นที่พูดมาไม่เป็นนามธรรมจนเกินไป คือสามารถจับต้องได้ปฏิบัติได้ เพราะผู้เล่นรายใหม่นั้นมาจาก sector อื่นที่เขาไม่ได้มาจาก financial service คือไม่ได้มาจากบริการทางการเงิน ซึ่งจะทำให้เส้นแบ่งของผู้เล่นนะครับด้วยกิจกรรมต่างๆนะครับจะเริ่มเบลอๆอันนี้ท่านพูดได้ดีนะฮะเพราะหลายครั้งต้องยอมรับว่าในโลกยุคปัจจุบันนะคนที่เป็น non bank ก็เข้ามา อุตสาหกรรมอื่นๆที่เขาอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ financial service เขาก็เข้ามาด้วยนะครับบอกว่าณเวลานี้ด้วยเทคโนโลยี DeFi ก็คือ Decentralized Finance ที่เอาเข้ามาจะเริ่มสร้างความท้าทายให้กับผู้กำกับดูแลทำให้ไม่ชัดเจนนะครับว่าใครจะดูแลอะไร และดูแลกันอย่างไรนะครับจาก Digitalization เพราะโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปเร็วด้วย ยังไงก็ตามครับแม้อนาคตของธปทจะมีการปรับตัวรับมือกับบริบทใหม่ก็ดี แต่ยังคงแนะนำนะครับย้ำเลยให้ประชาชนนั้นใช้ความระมัดระวังมากขึ้น ถ้าจะเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล เพราะมีความผันผวนสูง การเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์เหล่านี้ จึงควรใช้ความระมัดระวังที่มากขึ้นเป็นพิเศษ ก็นี่แหละครับสิ่งที่ท่านพูดว่าท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงไปนั้นมีอะไรบ้างที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะแล้วก็อย่างที่ท่านพูดมาสักครู่นะครับในเรื่องการที่บอกว่าคนที่เขาจะมาเป็น new player บางทีเขาอาจจะไม่ได้เคยอยู่ในวงการนี้มาก่อน ผมจำได้ว่าเคยคุยกับอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก่อนคือดร.วิรไท ท่านบอกแบบนี้ใครจะไปคิดล่ะครับว่าวันหนึ่งแบงก์ชาติจะต้องไปคุยกับกสทช.ก็คือหน่วยการกำกับดูแลด้านโทรคมนาคมและก็บรอดแคสต์เพราะแต่เดิมแล้วเนี่ย คลื่นความถี่ก็อยู่ส่วนคลื่นความถี่อินเทอร์เน็ตก็อยู่ส่วนอินเทอร์เน็ตธนาคารก็อยู่ส่วนธนาคารแต่โลกครับมันบังคับให้เส้นแบ่งของสาขาต่างๆมันเบลอไปเมื่อมันเบลอไปก็เลยกลายเป็นว่าการปรับตัวต้องเป็นการปรับตัวกันแบบรอบทิศสหสาขากันด้วยนะครับเฟิร์นครับ
เพราะว่า Data is money นะคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ ไม่น่าจะเป็นตัว Ride Hailing นะคะ อย่าง Grab Uber เองนะคะ เขาก็มาทำเรื่องของตัวให้สินเชื่อนะคะ เมื่อเขามีข้อมูลเยอะนะคะ ทั้งฝั่งของผู้ที่ให้บริการอย่างคนขับ แล้วก็ผู้ใช้บริการอย่างที่คนที่เป็นลูกค้าเขาก็ทราบนะคะ ว่าความต้องการของคนกลุ่มนี้คืออะไร ดีมานที่จะเกิดขึ้นนะคะ จากการขอสินเชื่อมีมิติไหนก็ไม่แปลกใจแล้วค่ะ ว่าณปัจจุบันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วนะคะ อยู่ที่เราเนี่ยแหละว่าจะเปลี่ยนให้ทัน หรืออยู่กับการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไรมากกว่านะคะ เช่นเดียวกับทางด้านของภาคเอกชนนะคะแล้วก็สถาบันการเงินค่ะก็มีการปรับตัวต่อเนื่องเช่นกันนะคะโดยในเวทีเดียวกันนะคะบรรดา3 CEO นะคะที่อยู่ในสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่เนี่ยก็ออกมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญของโครงสร้างด้านของธุรกรรมทางการเงินนะคะแล้วก็เรื่องของระบบนิเวศหรือว่า Ecosystem นะคะว่าจำเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะต้องใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาช่วยผลักดันธุรกิจขนาดกลางเล็กหรือว่า SME นะคะแล้วก็ทำให้รายย่อยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากขึ้นนะคะเริ่มจากท่านแรกก่อนนะคะท่านแรกคุณพยงศรีวณิชนะคะประธานสมาคมธนาคารไทยและกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยค่ะท่านบอกแบบนี้นะคะบอกว่าทางสมาคมเนี่ยวางเป้าหมายขับเคลื่อนธุรกิจพาณิชย์เนี่ยนะคะก็คือสถาบันการเงินเนี่ย4ธีมหลักด้วยกันธีมแรกค่ะก็คือการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับประเทศซึ่งจะร่วมมือกับแบงก์ชาติพัฒนาโครงสร้างดิจิทัลแพลตฟอร์มนะคะเพื่อจะได้เชื่อมโยงแล้วก็สอดประสานระหว่างกันอย่างเช่นพร้อมเพย์ที่เคยเกิดขึ้นไปแล้วซึ่งตอนนี้ถามว่าทำอะไรอยู่บ้างนะคะทางสมาคมเนี่ยนะคะร่วมกับแบงก์ชาติในการพัฒนาระบบ Check Clearing ค่ะที่จะรับระบบ iCard เข้ามาดำเนินการแล้วก็มีการยืนยันตัวตนแบบดิจิทัลนะคะหรือแม้แต่ e-invoicing หรือแม้แต่ e-signature แล้วก็ผลักดัน Thailand Smart Infrastructure ต่างๆนะคะสังเกตได้ปัจจุบันนี้ไม่ว่าเราจะเปิดบัญชีนะคะเราจะลงทุนนะคะทุกอย่างสามารถทำได้ผ่านออนไลน์ 100% แล้วนะคะซึ่งก็เป็นการร่วมมือกันเนี่ยแหละค่ะระหว่างสมาคมธนาคารไทยนะคะกับทางธนาคารประเทศไทยนั่นเองนอกจากนี้นะคะยังจะวางระบบ Open Banking ด้วยนะคะจะได้ต่อยอดการแข่งขันที่เป็นธรรมแล้วก็เท่าเทียมทั้งผู้เล่นแบบแบงก์แล้วก็ non-bank ด้วยนะคะและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็ Cyber Security ที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนี่คือธีมแรกธีมที่2ค่ะคือการผลักดันให้ระบบการเงินไทยเนี่ยเป็นผู้นำในภูมิภาคCLMV นะคะที่มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเชื่อมโยงกันโดยเฉพาะเรื่องของ CBDC นะคะหรือว่าตัว Central Bank Digital Currency นะคะที่ออกโดยธนาคารกลางเนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับการเชื่อมต่อแบบไร้รอยต่อเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อนะคะกับบรรดาประเทศที่มีคู่ค้าทางกิจกรรมทางเศรษฐกิจกับบ้านเราธีมที่3ค่ะคือเรื่องตอบโจทย์ความยั่งยืนนะคะแล้วก็การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่พี่วิทย์เล่าไปแล้วนะคะว่ามีรายงานว่ามีโอกาสที่จะเห็นหนี้ครัวเรือนต่อ GDP สูงถึงกว่า 90% ประเด็นตัวเลขนี้ไม่ได้น่าตกใจเท่ากับสัดส่วนไส้ในนะคะที่เราเคยคุยกันหลายครั้งว่าประเทศไทยเนี่ยนะคะมีสัดส่วนหนี้นะคะที่เป็นหนี้อสังหาริมทรัพย์น้อยกว่า 50% คือประมาณสัก 30% เท่านั้นนะคะในโครงสร้างหนี้ทั้งหมดนั่นแปลว่าอะไรหนี้อสังหาริมทรัพย์ถ้ามีมากไม่น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่า1เป็นหนี้ระยะยาวนะคะแล้วก็เป็นหนี้ระยะยาวที่ดอกเบี้ยค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับหนี้ระยะสั้นที่ดอกเบี้ยสูงอย่างหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหรือแม้แต่หนี้บัตรเครดิตเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นการดูภาพใหญ่เราก็ต้องเข้าไปดูไส้ในด้วยเหมือนกันซึ่งเรื่องนี้นะคะสมาคมธนาคารไทยให้ความสนใจด้วยค่ะสิ่งที่เขาจะเพิ่มเติมนะคะคือให้ความรู้ด้านการเงินนะคะแล้วก็ นำเรื่องของ Credit Scoring ทางเลือกใหม่มาใช้นะคะถามว่ายังไงบ้างเขาบอกว่าจะไม่ได้ดูแค่เรื่องของตัว Book Bank และนะคะว่า Statement คุณเป็นอย่างไรต้องมีใบรับรองเงินเดือนนะคะหรือว่าสลิปเงินเดือนแต่เขาจะเข้าไปดูถึงการใช้น้ำและไฟค่ะซึ่งการใช้น้ำและไฟอาจจะสะท้อนถึงความสามารถนะคะในการที่จะชำระคืนเงินกู้ในการขอสินเชื่อก็ได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะซึ่งก็จะมีการสร้างแพลตฟอร์มด้วยนะคะให้ผู้ประกอบการรายย่อยเหล่านี้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้สะดวกและต้นทุนก็ต้องเป็นธรรมด้วยซึ่งแน่นอนค่ะบ้านเราขับเคลื่อนด้วย SME เยอะมากนะคะซึ่งถ้าสามารถที่จะโตได้นะคะเช่นเดียวกับที่จีนเขาพยายามผลักดันธุรกิจขนาดกลางเล็กนี้ก็จะยิ่งส่งผลให้ศักยภาพของเศรษฐกิจดีขึ้นด้วยและธีมสุดท้ายค่ะคือให้ความสำคัญกับทรัพยากรบุคคลนะคะโดยเฉพาะบุคลากรของธนาคารนะคะจะได้สอดคล้องกับบริบทของ Thailand Next หรือว่า New Normal เพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วก็สร้างคุณค่าให้กับเศรษฐกิจปัจจุบันที่เป็น Information Based Economy นั่นเองนะคะนั่นคือมุมมองของคุณพยงประธานสมาคมธนาคารไทยทีนี้ในมุมของธนาคารพาณิชย์ยักษ์ใหญ่นะคะอย่างเช่นคุณอาทิตย์นันทวิทยาค่ะซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารแล้วก็ประธานกรรมการบริหารนะคะของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะบอกว่านับจากนี้ไปอนาคตของธนาคารเนี่ยจะถูกขับเคลื่อนนะคะด้วย 4 ปัจจัยสำคัญ 1 คือการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจที่เกิดจากวิกฤตโควิด -19 ภาวะโลกร้อนนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางด้านภูมิศาสตร์ทางการเมืองโลกนี่คือสิ่งแรกสิ่งที่2ค่ะก็คือเทคโนโลยีรูปแบบใหม่นะคะที่จะทำให้สถาบันการเงินเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นในต้นทุนที่ต่ำลงนะคะแต่แน่นอนค่ะว่าเมื่อต้นทุนต่ำลง barrier น้อยลงนะคะคู่แข่งก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะไม่ใช่แค่กลุ่มสถาบันการเงินเท่านั้นแต่จะมี non bank แล้วก็กลุ่ม fintech ที่เข้ามาเล่นในตลาดมากขึ้น 3 ค่ะคือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเลยนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เราใช้ mobile banking กันเกือบ 100% แล้วนะคะแล้วก็ช่องทางดิจิทัลนั้นเราใช้ในการที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและสุดท้ายค่ะคือกฎระเบียบนะคะในการกำกับดูแลที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างเช่นเรื่องของการมาของ CBDC Central Bank Digital Currency นะคะที่จะทำให้ Digital Asset เนี่ยเข้ามาเติบโตได้ในระบบธนาคารพาณิชย์นะคะสิ่งนี้น่าสนใจค่ะคือคุณอาทิตย์เขาถามแบบนี้เขาบอกว่าต้องถามตัวเองก่อนนะธนาคารเนี่ยว่าจะยังเติบโตภายใต้โมเดลธุรกิจเดิมๆได้หรือไม่สำหรับไทยพาณิชย์เลือกที่จะเปลี่ยนธุรกิจโมเดลของตัวเองค่ะเปลี่ยนยังไงเขาบอกจากเดิมเป็นธนาคารถูกไหมคะไม่และเราจะไปสู่การเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ทำธุรกิจธนาคารต่างไปนะคะเราจะเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ทำธุรกิจธนาคารนะคะคือหมายความว่านอกจากทำธุรกิจธนาคารแบบเดิมแล้วจะหา New Blue Ocean เพื่อไปทำสิ่งที่เดิมแบงค์ทำไม่ได้แล้วก็จะแยกส่วนที่เป็นเทคโนโลยีเนี่ยนะคะออกมาโดยเฉพาะด้วย ซึ่งการนำเทคโนโลยีมาใช้ 1 คือลดต้นทุนค่ะ 2 คือเพิ่มความแม่นยำในการวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็ความเสี่ยงในการปล่อยสินเชื่อ แล้วก็ช่วยสร้าง risk return ให้เกิดความสมดุลด้วยนะคะ ซึ่ง SCB บอกว่าตอนนี้กำลัง connect the dot นะคะ หรือว่าสร้าง dot ต่างๆเอาไว้ค่ะ พอพร้อมนะคะ ก็จะเชื่อมต่อจุดเหล่านั้น เป้าหมายก็คือเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่ทำธุรกิจการเงินภายใน 3-5 ปี ไม่ใช่แบงก์แล้วนะคะ แต่เปลี่ยนตัวเองเป็นบริษัทเทคโนโลยีแล้วค่ะ คุณปิติตันทเกษมค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของธนาคาร TMB ธนชาตินะคะ บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จะทำให้ธนาคารเติบโตได้นับจากนี้ก็คือระบบนิเวศที่เหมาะสม ซึ่งระบบนิเวศที่คุณปิติพูดถึงก็คือเศรษฐกิจของประเทศค่ะ แต่ปัจจุบันนะคะ เศรษฐกิจของบ้านเราอาจจะมีปัญหาโดยเฉพาะธุรกิจ SME นะคะที่ยังไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ในระบบนะคะ ก็เลยเป็นภาวะรวยกระจุกจนกระจาย คือ SME เนี่ยถ้าเขาอยากจะโตค่ะคุณผู้ชม สิ่งสำคัญคือเขาก็จะต้องมีเงินทุนถูกไหมคะ ซึ่งถ้าเขาไม่มีเงินทุนที่ต้นทุนมีประสิทธิภาพพอเนี่ยก็คือ ว่าง่ายคือลงทุนไปแล้วสามารถไปต่อกำไรได้เนี่ยก็อาจจะทำให้โตได้ลำบากนะคะ เขาก็เลยบอกแบบนี้ค่ะ คุณปิติบอกว่า SME จ้างงานถึง 17 ล้านคนนะ ธุรกิจใหญ่จ้างงานแค่ 5 ล้านคนเอง ดังนั้นแบงค์เนี่ยแหละต้องช่วยกันคิดนะคะว่าทำอย่างไรถึงกระจายทรัพยากรก็คือเงินฝากไปให้ลูกค้าทุกกลุ่มได้ทั้งรายย่อย SME แล้วก็รายย่อยให้มีประสิทธิภาพและสมดุล เพราะถ้า SME ไปไม่ได้แบงก์ก็ไปต่อไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ และนอกเหนือจากนี้แพลตฟอร์มด้านดิจิทัลก็สำคัญด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของ Mobile Banking เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ตอนนี้อาจจะเป็นธุรกรรมทั่วไปนะคะ เช่นจ่ายบิลชำระค่าสินค้าบริการโอนเงินต่างๆนะคะ แต่อนาคตนะคะจะมีผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออมการลงทุนในระยะยาวนะคะ เพราะว่าธนาคารพาณิชย์เพียงพอเลยค่ะที่จะรุกตลาดไม่ใช่แค่ภายใน แต่ว่าต่อยอดไปยังตลาดภูมิภาคด้วยนะคะ ซึ่งเราก็เห็นหลายมิติที่เกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงของสถาบันการเงินในบ้านเรา และคงจะมีการพัฒนามากขึ้นนับจากนี้ไปด้วยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ